สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูไลลาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูไลลาก็มีเนื้อหาการสอนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องลักษณะของต้นไม้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูไลลาก็ยกตัวอย่างของต้นไม้มาให้เด็กๆได้ดูนะคะ ต้นที่คุณครูไลลานำมาเสนอวันนี้ก็คือ ต้นพลูด่างนั่นเองนะคะ เรามาดูลักษณะของต้นของพลูด่างนะคะ ลักษณะรูปร่างของต้นพลูด่างนะคะใบของต้นพลูด่างก็จะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจนะคะ มีสีเขียวแล้วก็มีใบด่างสีขาวๆนะคะ หรือสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็ตรงข้อของเขานะคะก็จะเป็นข้อป้องๆนะคะ ต้นพลูด่างนะคะ มีลักษณะเป็นต้นไม้เลื้อยนะคะ แบบอิงอาศัยนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ทั้งในดินและก็ในน้ำนะคะ เด็กๆสามารถปลูกทั้งในอาคารและนอกอาคารได้ค่ะ ให้ความสวยงามสำหรับบ้านเรือนได้ค่ะเด็กๆ ลักษณะของต้นไม้นะคะ มีลักษณะแตกต่างกันนะคะ ตามสายพันธุ์และก็ชนิดของต้นไม้นะคะ เช่น ต้นไม้ที่เป็นลักษณะต้นสูงใหญ่ ต้นไม้พุ่ม ต้นไม้เลื้อย ต้นไม้มีหนาม ต้นไม้คุมคุมดินนะคะ นอกจากจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ก็ยังมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนะคะ ก็คือต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต นั่นก็คือต้นไม้ต้องการอาหาร ต้องการน้ำ มีการเจริญเติบโตและสามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ ต้นไม้มีทั้งอยู่บนดินและปลูกในน้ำได้นะคะ ส่วนใหญ่มีสีเขียว ต้นไม้ต่างจากคนและสัตว์ยังไงคะเด็กๆรู้ไหมคะ อ่าใช่ค่ะ ต้นไม้ต่างจากคนและสัตว์ก็คือ ต้นไม้เคลื่อนที่เองไม่ได้ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเลลาก็ได้สอนเรื่องลักษณะและก็รูปร่างของต้นไม้ไปแล้วนะคะ เด็กๆลองกลับไปดูที่บ้านของเด็กๆนะคะ ว่ามีต้นไม้อะไรบ้างและมีลักษณะรูปร่างแบบไหนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปการสอนหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ